แต่ปีหน้านี่แหละค่ะพี่ปิงมันก็มีสิ่งที่เป็น concern ของตลาดนะคะเรื่องของเงินเฟ้อนี่แหละนะคะแม้ว่าโอเคตลาดจะ price in ไปแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องของ market นะคะแต่ว่าคือถ้าเป็น
ครับ
มุมมองในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยพี่ปิงว่ามันมีความน่ากังวลหรือเปล่า
นอกจากที่เราจะต้องติดตามคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ย เราคงต้องเฝ้าติดตามคุณสกอตต์เบเซนต์แบบตาไม่กระพริบ คนนี้น่าจะเป็นตัวชี้นำได้ทุกอย่าง ไม่รู้ว่าเขาจะเอาจริงเปล่านะ ก็คือนโยบายเป็นตัวชูโรงเขาตอนนี้ก็คือ สามสามสาม เอ่อ ต้องการให้การขาดดุลงบประมาณของอเมริกาเนี่ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเนี่ยจะผลักดันให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเติบโตมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันที่สามก็คือออกนโยบายนะครับสนับสนุนนะฮะให้บรรดาผู้ผลิตน้ำมันในอเมริกาเนี่ยผลิตน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะวันละ สาม ล้านบาร์เรล ตองสามอันนี้เนี่ยมันตรงข้าม stagflation นะฮะเราเห็นว่าภาพเศรษฐกิจอเมริกาดีใช่ไหมคุณกีตาร์หุ้นก็ขึ้นตั้งเยอะเศรษฐกิจก็ดีแล้วไม่แพ้เลือกตั้งแบบหลุดลุ่ยขนาดนี้อ่ะเออแปลกป่ะทำไมเอ้ยทำตัวเลขอะไรต่างๆมันก็ดีนี่หว่าหุ้นมันก็ได้เยอะทุกคนก็ happy กันหมดนี่เศรษฐกิจอเมริกามันมันต้องมีปัญหาอยู่ข้างในไส้ในมันดูมีความเสี่ยงมันปัญหาอยู่ที่อนาคตข้างหน้าว่าคุณจะยังปิดมันได้ต่อไปไหม
ค่ะ
ท่านสามารถรับชม rerun ย้อนหลังทุก sessions ใน Main Stage ของงาน Follow the Future ผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สแกน คิว อาร์ เพื่อซื้อบัตร
แต่ปีหน้านี่แหละค่ะพี่ปิงมันก็มีสิ่งที่เป็น concern ของตลาดนะคะเรื่องของเอ่อเงินเฟ้อนี่แหละนะคะแม้ว่าโอเคตลาดจะ price in ไปแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องของ market นะคะแต่ว่าคือถ้าเป็น
ครับ
มุมมองในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยพี่ปิงว่ามันมีความน่ากังวลหรือเปล่านะคะการกลับมาของทรัมป์นะคะการมาของนโยบายกำแพงภาษีการลดตัว corporate tax การขับไล่ผู้อพยพนะคะมันจะนำมาซึ่งเงินเฟ้อแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์บางคนนี่นูเรียลรูบินีเขามาแล้วนะเขาบอกว่าเริ่มจะกลัวภาวะ
ครับ
stagflation นะคะก็ก็จะมอง extreme นะแต่ว่าในมุมพี่ปิงเนี่ยมันมันมีความเป็นไปได้ขนาดนั้นไหมความเสี่ยงเรื่อง hyperinflation stagflation ในอเมริกา
ก็ขึ้นอยู่กับคือนอกจากที่เราจะต้องติดตามคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ยเราคงต้องเฝ้าติดตามคุณสกอตต์เบเซนต์แบบตาไม่กระพริบคนนี้น่าจะเป็นตัวชี้นำได้ทุกอย่างนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาจริงเปล่านะก็คือนโยบายที่ที่เขาเหมือนแบบเป็นตัวชูโรงเขาตอนนี้ก็คือสามสามสาม สามสามสามโอเคไหมตองสามอ่ะนะฮะ
ค่ะ
นโยบายตองสามของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแผนการเล่นผังผู้เล่นนะนักเตะไม่ใช่นะฮะนะครับเอ่อนโยบายตองสามของเขาก็คือหนึ่งก็คือเอ่อต้องการให้การขาดดุลงบประมาณของอเมริกาเนี่ย ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ อันที่สองเนี่ยจะผลักดันให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเติบโตมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันที่สามก็คือ จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเนี่ยออกนโยบายนะครับสนับสนุนนะฮะให้บรรดาผู้ผลิตน้ำมันในอเมริกาเนี่ย ผลิตน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะวันละสามล้านบาร์เรล เฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นวันละสามล้านบาร์เรล ปัจจุบันเนี่ยอเมริกาน่าจะผลิตน้ำมันได้วันละ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านบาร์เรลเกือบเป็นเบอร์หนึ่งโลกอ่ะ นะฮะ shale oil เขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกสามล้าน อ่ะสามอันตองสามทีนี้คุณกีตาร์ลองนึกภาพดิตองสามอันนี้เนี่ย มันตรงข้าม stagflation นะฮะ ถูกป่ะตรงข้ามเลยก็คืออ่ะ จี ดี พี โตมากกว่าสามไง อ่ะมันก็จะไม่ใช่ stag แล้วถูกไหม
ค่ะ
เออเพราะ stagflation ก็คือ การเจริญเติบโตต่ำนะฮะในขณะเดียวกันคุณเจอเงินเฟ้อสูงอ่ะข้อแรกเลยก็ไม่ใช่แล้วอ่ะก็คือด้วยนโยบายของคุณสกอตต์เบสเซนต์ก็คือเขาอยากให้ จี ดี พี เติบโตมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเขาต้องการอะไรเพิ่มผลผลิตน้ำมันใช่ไหมฮะวันละสามล้านบาร์เรลอ่ะเพิ่มผลผลิตน้ำมันวันละสามล้านบาร์เรลก็กดราคาน้ำมันก็กดเงินเฟ้อดิ ถูกไหมครับ กดราคาเงินเฟ้อ แล้วก็อันแรกเลยก็คือ ต้องการให้สหรัฐเนี่ยขาดดุลงบประมาณไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีวินัยการคลังแบบนี้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องกู้หนี้ยืมสินเยอะมากอะไรมากนักนะครับดอกเบี้ย ยิวก็ไม่จำเป็นต้องพุ่งรุนแรง ถ้าสมมติว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นใช้นโยบายการเงินเออนโยบายการคลังแบบรัดกุม โอเคไหมฮะ เออเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากทิศทางคุณสกอตต์เบสเซนถ้าเขาทำได้อย่างที่เขา บอกไว้หรือว่า เผยแพร่แนวความคิดเขาออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยตองสามเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็น stagflation ก็ได้ นะครับอ่ะอันนี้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 พูดให้เพื่อติดตามแต่ทีนี้ ประเด็นสำคัญก็คือ ถ้ามันจะมีอะไรน่ากลัวรออยู่เนี่ย ผมมองว่าเราต้องอย่าลืมว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนจะถึงวันนี้นะ เฮ้ยสองปีที่ผ่านมาเรายังกลัวอยู่เลยว่าอเมริกาเนี่ยมันจะเกิด recession เออ กลัวแบบ ขี้ขดตดหายเลยดีกว่านะครับกลัวตลอดแต่ปรากฏว่า สองปีที่ผ่านมากลัวว่าจะเกิด recession แต่กลับเป็นปีที่เศรษฐกิจอเมริกาเติบโตนี่บันเทิงมากนะปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นอเมริกาปรับเพิ่มขึ้นปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Magnificent ปรับเพิ่มขึ้นปีละประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีที่แล้วนี่ผมว่าปรับเพิ่มขึ้นเกือบร้อยอ่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะปีนี้เอาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้ว เคลียร์ไหมครับ เอออันนี้คือกลัว recession เมื่อสองปีที่ผ่านมานะเนี่ย คือ point สำคัญก็คือ ถ้าเกิดคุณเห็นข้อมูล something บางอย่าง แล้วคุณเชื่อว่ามันจะเกิด recession มันกลับไม่เกิดว่ะ คุณกีตาร์
ค่ะ
เออ อันนี้ อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะ
ขนาด เอ่อกลัว Inverted Yield Curve ก็แล้วนะ
ในขณะเดียวกัน
พยายามเอา Indicator
เออ คือ คือเรา
บ่งชี้ Recession มาหมดเลย
คือคือ ใช่ คือคุณลองนึกภาพดิ อะไรวะ ทำให้เราต้องกลัว recession เมื่อ สอง ปีที่แล้ว โอเค ยอมรับได้เรื่องนึงเลย ก็คือที่ชัดเจนก็คือดอกเบี้ยขาขึ้นแบบรุนแรง อ่า FED ก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อรุนแรง
ค่ะ
ถูกไหม อ่า นะครับ เราก็เลยกลัวว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ จนกระทั่งปีต้นปีที่แล้วแบงก์ล้มอ่ะ เฮ้ย แบงก์ล้มเลยนะเว้ย มีอะไรนะ S S อะไรนะ
เอสวี บี
เอ่อ Silicon เออ
เอส วีบี
Silicon Valley Bank ล้ม
Silicon Valley
อ่า มันไม่ใช่แค่ Silicon Valley ด้วย มีอีก นะฮะ มีอีกแบงก์หนึ่งจำชื่อไม่ได้
อืมก็พวก Irrational Bank ค่ะ
แล้ว เออ แล้วก็มีอีกแบงก์หนึ่งเกือบจะล้มแล้ว แต่เขาเอา เจ พี Morgan มาควบรวม โอเคไหมฮะ ผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับ
อือ
แต่สถานการณ์เนี่ยมันไปเหมือนกับอะไร
ตรงนั้นมี Commerce Bank ด้วย อืม ค่ะ
อ่า มันสถานการณ์มันไปเหมือนกับอะไร มันไปเหมือนกับตอนก่อนเกิด ก่อนเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ก่อนเกิด Great Financial Crisis นะฮะ
ค่ะ
คือตอนนั้นเกิดวิกฤต subprime ก่อน Bear Stearns เนี่ย จะล้มละ มันก็เหมือนกับอะไรนะ เมื่อปีที่แล้วแบงก์อะไรอะ เอฟ เอฟ เนี่ยแหละ ขึ้นต้นด้วย F จำชื่อไม่ได้แล้ว คืออารมณ์เดียวกันเลย คือ Bear Stearns เนี่ยกำลังจะล้ม แต่ว่า FED อะไม่อยากให้ล้ม FED ก็เลยเอาตัว เจ พี Morgan อะควบรวมแม่งเลย Big Deal อารมณ์ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นผ่านไปอีกปีกว่าๆใช่ป่ะ หุ้นอเมริกาก็พัง ตอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆย้อนความนะ ตอนปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ นะครับ คือมันเกิดวิกฤต subprime ก่อน พอมันเกิดวิกฤต subprime เนี่ย มันเริ่มสั่นละนะครับ Bear Stearns ก็เริ่มมีปัญหานะครับ FED เองช่วงนั้นเนี่ย โอ้โห ขึ้นดอกเบี้ยอย่างเมามันนะฮะ พอเริ่ม พอเห็นเป็นวิกฤต subprime ปุ๊บ FED ก็หยุดขึ้นดอกเบี้ย หยุดขึ้นดอกเบี้ยนะ แล้วก็เอาเรื่อง Bear Stearns เนี่ย เอา เจ พี Morgan เนี่ยมาควบรวม วันเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง FED ก็เริ่มลดดอกเบี้ย เหมือนอย่างที่ทำในปีนี้เลย แล้วช่วงนั้นนะหุ้นอเมริกาก็ขึ้นชิบหายไปวอดเลยนะฮะ ขึ้นมาก ขึ้นรุนแรงมาก ขึ้นรุนแรงมาก หลังจากที่เกิด subprime ปุ๊บหุ้นขึ้นต่อนะฮะ ไปต่อ แต่หลังจาก FED เริ่มลดดอกเบี้ยนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็เป็นเรแมนล้ม แล้วก็นำมาซึ่งเรื่องของ Great Financial Crisis อย่างที่เราได้เห็นเห็นกัน ผมมองว่าเนี่ยเราเหมือนภาพมันก็มีความคล้ายนะครับ คล้ายก็ตรงที่ว่าพี่ FED มีการขึ้นดอกเบี้ยเยอะ รุนแรงมาก แล้วพอเกิดเรื่องของแบงก์ล้ม FED หยุดขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็มาลดดอกเบี้ย ใช่ไหมเอออันนี้ อันนี้ให้ตั้งข้อสังเกต แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ กลับมาว่าเราอ่ะ ตอนที่เราคิดว่ามันจะเกิด recession อ่ะ มันก็ไม่ได้เกิด ทั้งๆที่แบงก์ก็ล้มอะไรก็เห็นกันอยู่ คำถามคือทำไมมันไม่เกิดล่ะ เออ ถ้าจะเห็นได้ได้เห็นได้ชัดก็คือเขาไม่ยอมให้มันเกิด ถูกไหมไม่งั้นมันจะไม่มีดีลเรื่องของเอาแบงค์นะฮะเอ่อ เจ พี Morgan เข้ามาควบรวมเมื่อปีที่แล้วผมจำชื่อแบงค์ไม่ได้จริงๆอ่ะ แบงค์อะไรวะ
อืม
มี Silicon Valley Bank ที่ล้มม
First Republic แล้วก็
ี เออขอไปก็เนี่ย First Republic คือ First Republic เนี่ย
อืม แล้วก็ Major Bank
มันก็จะไม่ไหว
ค่ะมีค่ะ
มันจะไม่ไหวเหมือนกันเขาก็เลยเอา เจ พี Morgan เข้ามา เออก็แปลว่าเขาไม่ยอมให้มันล้มอีก ถูกไหม สะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่ามันมีเรื่องการใช้เครื่องมือทางด้านการเงินเนี่ยในการจัดการปัญหาไว้อยู่ นะครับแล้วถ้าเราไปดูก็คือ ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนที่จัดการเรื่องพวกนี้ได้เป็นอย่างดีเนี่ยผมเชื่อว่าก็คือคุณเจเน็ตเยเลน โดยเฉพาะ เอ่อเขาเรียกว่าเนี่ยผลงานชิ้นโบแดงของเขาก็คือการไปหยิบเอาเงินสำรองของ FED เนี่ยเอามาให้รัฐบาลอเมริกากู้ยืมใช้ คือธนาคารกลางเนี่ยมันจะมีเงินสำรองหลายก้อน หนึ่งในก้อนที่วางไว้เฉยๆอ่ะก็คือของ FED เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบไว้สำหรับ เอ่อไว้ให้บรรดาธนาคารพาณิชย์กู้ยืมระยะสั้น
ค่ะ
มันเป็นก้อนใหญ่มากนะฮะซึ่งเจเน็ตเจเน็ตเยเลนเขาบอกว่าไอ้ก้อนเนี้ยเอาไว้ทำไมเฉยๆเอามาให้รัฐบาลอเมริกายืมใช้หน่อย อเมริกาก็มายืมใช้หมุนเล่นเลย นะครับก็ทำให้เกิดการผ่านวิกฤตเรื่องของ ด้านการคลังมาได้ นี่คุณจะเห็นได้ว่านี่คือมือเจเจเน็ตนะครับผมผมเดาว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่เศรษฐกิจการมันไปแบบงงๆ อะไรหลายอย่างดูเหมือนว่าจะดีเนี่ยมาจากเจ๊เจเน็ตเยเลน
อืม
แล้วมีเรื่องนึงที่น่าสนใจ เราเห็นว่าภาพเศรษฐกิจอเมริกาดีใช่ไหมคุณกีตาร์ หุ้นก็ขึ้นตั้งเยอะ เศรษฐกิจก็ดีแล้วไม่ โอกาสเลือกตั้งอ่ะ เขียนไหม มันเหมือนสัญญาณคุณกีตาร์จะหายหายแต่ไม่เป็นไรคือมันมีคำถามว่าเฮ้ย ถ้าเกิดอเมริกามันสี่ปีที่ผ่านมามันดีอย่างที่เราเห็นตลาดหุ้นขึ้นเยอะ แล้วก็อะไรขึ้นเยอะมันน่าจะชนะเลือกตั้งนะ
อืมคือรัฐบาลที่บริหารงานปัจจุบันอยู่
ถูกไหม
เขาก็น่าจะอยู่ได้ต่อไป
เออแปลกป่ะทำไมเอ้ยทำตัวเลขอะไรต่างๆมันก็ดีนี่หว่าหุ้นมันก็ได้เยอะทุกคนก็แฮปปี้กันหมดนี่ เออแล้วทำไมแพ้เลือกตั้งแบบหลุดลุ่ยขนาดนี้อ่ะใช้คำว่าหลุดลุ่ยเลยนะ เออ ก็โอเค ก็แก้ปัญหาเรื่องโจไบเดน เออ เป็นเป็นเรื่องตามวัยไปแล้ว เอาก็คุณเอาคุณกามาล่ามาอะไรก็ว่ากันไป ตอนดีเบตก็ยังดูดีๆอยู่เลยนี่ อะไรวะ หลังดีเบตเกิดอะไรขึ้น เคลียร์ไหมครับ นั่นหมายความว่าเหมือนคนอเมริกันเขารู้อยู่แล้วเขาจะเลือกใคร แล้วทำไมเขาต้องปักธงที่จะเลือกทรัมป์อ่ะ
อืม
ทรัมป์มีอะไรที่ทำให้ดูว้าวกว่า เดโมแครตนะที่บริหารประเทศมาใน สองสาม ปี สี่ ปีนี้ โอเค อาจจะบอกว่าเรื่องสงครามก็ได้ อ่ะอันนี้จุดอ่อนเรื่องนึงเลยนะ สงครามแต่คุณคิดว่าคนอเมริกาที่มันเป็นคนที่
ค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจเห็นใจคนนอกประเทศมากขนาดนั้นเลยเหรอ เขาผมว่าเขาน่าจะมองเรื่องในประเทศมากกว่านอกประเทศ งงไหม เขาไม่น่าจะเอาเรื่องแบบว่ามีเรื่องของสงครามเนี้ยเอามาเป็นอิทธิพลหลักในการเลือกว่าจะเลือกใคร
อืม
เพราะเขาก็ไม่สามารถระบุได้ว่าถ้าเลือกทรัมป์มาแล้วสงครามจะไม่มีจริงๆถูกไหม
อื
อาจจะกลับมาว่า
ม ๆแต่คือดูดูจาก ดูจากโพลชาวอเมริกันเขาก็บอกว่า คือสิ่งที่เขากังวลมากที่สุด อยากให้รัฐบาลใหม่แก้ปัญหา ผู้นำใหม่แก้ปัญหา ก็เป็นเรื่องค่าครองชีพ
เออแปลกป่ะ แปลกป่ะ ก็เข้าใจแหละว่าเงินเฟ้อมันมาแต่ว่าคุณก็มีรายได้อะไรดีขึ้นสินทรัพย์ทุกอย่างคุณก็ปรับเพิ่มขึ้นแล้วคนอเมริกันทุกคนมันก็เล่นหุ้นเป็นกันหมดอะลงทุนกันหมดอะเอาทำไมไม่ happy วะ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวเลขที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องปากท้องเขาตอนนี้จริงๆ แปลว่าเขาอะมามีปัญหา เชิงเศรษฐกิจในเศรษฐมีปัญหาเศรษฐกิจอะแล้วเป็นเศรษฐกิจระดับฐานรากของเขาอะอยู่ในตอนนี้ งงไหมที่ผมกำลังจะพยายามสื่อสาร ผมก็จะบอกว่าตัวเลขต่างๆที่เราเห็นแล้วออกมาแล้วมันเหมือนมาได้อะแล้วกลายเป็นว่าของจริงอะไอ้ที่มันสัมผัสจริงๆมันไม่ค่อยดีลักษณะนี้เนี่ยก็เรียกว่า เอ่อ ผักชีโรยหน้า ผักชีโรยหน้า เอ่อช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่ อารมณ์เนี้ยก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นแท็กติกทางด้านการเงินที่พยายามกลบปัญหาไว้ นี่คือตอนคุณเจเจเจเน็ตเยเลนผมไม่ได้คิดไปเองคุณลองนั่งนึกนึกนึกดีๆทีนี้ปัญหามันจะอยู่ที่ตรงนี้ว่าแล้วรัฐบาลหน้าที่มาเนี่ย เขาไม่ใช่คุณเจเจเน็ตเยเลน ที่มีความชำนิชำนาญนะฮะด้านการจัดการดึงตรงนั้นดึงตรงนั้นตรงนี้ดึงใช้เครื่องมือเครื่องมือเขาเป็นคุณสกอตต์เบสเซตโอเคเขามีความเป็นลักษณะเป็นแบบ เป็น fund manager ของ hedge fund ใหญ่โซลอสนะฮะโซลอส hedge fund มาก่อนอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าฝีมือของเขาเนี่ยเขาจะยัง กบนู่นกบนั่นกบนี่ดับทุกอย่างได้เหมือนอย่างเจเจเน็ตไหม หรือสิ่งที่มัน มัน มันคลุกเหม็นอยู่ข้างในเนี่ย มันอาจจะปะทุออกมาในข้างหน้าแล้วอาจจะกลบ ไม่ไหวก็ได้ ใครจะไปรู้เข้าใจความหมายไหมฮะ
ค่ะ
มันก็เลยสรุปแล้วกำลังจะบอกว่า เศรษฐกิจอเมริกามันมันต้องมีปัญหาอยู่ข้างใน แน่ๆ ไม่งั้นไม่แพ้เลือกตั้ง มันจะไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นในภาพปัจจุบันโอ้โหขึ้นหุ้นขึ้นดีกำไรบริษัททะเบียนแม่งโคตรเยอะนะ อี พี เอส โตเอาโตเอาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไส้ในมันดูมีความเสี่ยง อืม ไม่งั้นไม่แพ้เลือกตั้งหรอกมันมี
อืมมันมี มีขยะที่ซุกอยู่
แล้วทีนี้มันอ่ะมันอย่างที่ซุกอยู่เพราะฉะนั้นมันปัญหาอยู่ที่อนาคตข้างหน้าว่า คุณจะยังปิดมันได้ต่อไปไหมครับกลับมาอีกว่าถ้าเกิดปิดไม่ไหวเนี่ย
ค่ะ
ความเสี่ยงมันอยู่ตรงที่ว่าหลายๆสินทรัพย์เนี่ยตอนนี้มันเป็น โอ้โห มันเป็น มันเป็น extreme อะไรนะที่คุณกีตาร์บอกผมก่อนเข้ารายการอ่ะ มันเป็น extreme bubble ไหมหรือเราจะเรียก
ทางประธาน Rockefeller เขา เขาบอกว่ามันเป็น Mother of all bubble เป็นฟองสบู่ขนาดอภิมหึมา
มันเป็นอะไรนะครับ สัญญา
ระดับ ระดับตัวแม่ฟองสบู่
อ่ะมันเป็น อ่า Mother of Bubble นะฮะ <laughs> ก็คือแบบมันเป็นระดับแบบใหญ่มากๆถูกไหมอ่าถ้าในเมื่อมันเป็นฟองสบู่ที่มันใหญ่มากๆแล้วอยู่ดีมันมีโป๊ะแตกอะไรออกมา โอ้โห ผมแม่งนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะบันเทิงขนาดไหน โอเคเขาแต่ว่าโอเค ถ้าเรามองในอีกมิติหนึ่งก็คือเขาอาจจะกลบได้นะกลบได้ต่อไปก็ว่าไปนะก็ไม่รู้นะครับ แต่น่ากลัว คือถ้าสมมติว่าสินทรัพย์ตัวนี้มันไม่ได้เป็นบับเบิ้ลมันเรื่อยๆเรียบๆมันนี่สบายๆนะฮะมันไม่ได้ขึ้นทุกวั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 นเนี่ยมันมันก็คงมันก็คิดเราก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะพอรับมือไหว แต่เนี่ยไม่ใช่นะครับ ก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งก็ขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งหลังเลือกตั้งแม่งยิ่งขึ้นไม่รู้จักหยุดอ่ะคุณคิดดูอย่างเทสลาอย่างเงี้ยผลประกอบการไม่โต รายได้เริ่มทรุดใช่ไหมนะครับกำไรก็บางนะครับผลประกอบการแย่นะฮะหุ้นมันก็ลงก็โดนเช็คบิลไงตั้งแต่ตอนต้นปีลบไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีๆแค่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งโอ้โหแม่งขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในเดือนเดียว คุณฉีกตำราฉีกตำราการลงทุนนะฮะ value investor ได้เลยฉีกขึ้นไปเลยนะฮะมันไม่ใช่อย่างเงี้ยว่ามันมันคือมันเป็นยุคของการที่ไม่ต้องการเหตุผลและความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น มันเป็นยุคของฟองของฟอง ทีนี้ถ้าเศรษฐกิจมันไปต่อได้ก็ดีไป แต่ถ้าปรากฏออกมาว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ได้ไปนะมันมีปัญหานี้อยู่มันจะไม่ได้โตอะไรอย่างที่คุณเคยเข้าใจไอ้สิ่งที่มันเป็นฟองมันก็จะแตกเหมือนอย่างที่เห็นในตลาดหุ้นไทยก็ได้ตัวอย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห บรรดาพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก เอ็ม เอ ไอ อย่างเงี้ยปรับเพิ่มขึ้นทั้งปี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ไอ นะ ด้วยความคาดหวังอะไร ด้วยความคาดหวังว่าเศรษฐกิจเราจะฟื้นตัวจากโควิดนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ ก็มี story บ้าบอคอแตกมากมายนะฮะ อยู่ดีๆมันก็ลงทุนนะ พวกบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กก็ลงทุนนู่นนั่นนี่จะมีการเติบโตนะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปเขาจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆอะไรก็ว่ากันไป โอ้แม่งขึ้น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 เยอะมากๆ หลายตัวขึ้นร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว โอ้โหมันทุกอย่างมันจะไปสู่สกาวาวแสงเศรษฐกิจไทย แต่พอทุกอย่างมันเฉลยออกมาว่าคุณเข้าใจผิดนะ เศรษฐกิจมันไม่ได้เป็นแบบแบบนั้นนะ มันไม่ได้มานะ มันก็โป๊ะแตกไง มันก็ฟองสบู่ mid and small cap มันก็แตกในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ลากยาวถึงทุกวันนี้ หุ้นหลายตัวที่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะลงมาอ่ะ มันก็ลงมา แล้วก็ต่ำกว่าที่มันเคยขึ้นไปอีก ต่ำกว่าก่อนที่มันจะขึ้นไปอีกด้วย อย่างเงี้ย ผมคิดว่าหุ้นอเมริกามันกำลัง มันกำลังมีแฝงความน่ากลัวแต่ แต่ก็ไม่ได้อยากจะบอกว่ามันจะลงมาก เพราะมันเขายังมีท่าไม้ตายอันนึงคุณกีตาร์
คืออะไร
คือบรรดาตอนนี้บรรดาบริษัทในอเมริกาเนี่ย แม้ว่า valuation มันจะแพงมากๆนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันดูดเงินคนทั้งโลกนะครับ ธุรกิจของเขาเอ่อสินค้าและก็บริการของเขาเนี่ย คนทั้งโลกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alphabet ไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Tesla คนทั้งโลกก็ใช้ เอาแค่ Microsoft กับ Alphabet เนี่ย เอาแค่ตัวผมเองเนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยผมก็ต้องจ่ายให้เขาไม่รู้ต้องเท่าไหร่นะ จ่ายค่า ChatGPT นะ จ่ายค่า Microsoft
ค่ะ
เอ่อ สามร้อยหกสิบห้า นะฮะ จ่ายค่า Alphabet ก็ต้องจ่ายค่ากับ Google Cloud เอ่อ Google Cloud นะฮะ อย่างเงี้ย เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาเป็นบริษัทที่มีรายได้เยอะ กำไรโต กำไรหนา และมีเงินสดอยู่ในมือเยอะ ไอ้พวกนี้พอมีเงินสดอยู่ในมือเยอะ สิ่งที่เห็นก็คือชอบประกาศซื้อหุ้นคืน ในบริษัทในอเมริกาเนี่ยนะครับ มีการประกาศซื้อหุ้นคืนเนี่ยนะครับ ในปี ปีนี้เนี่ยรวมๆแล้วประมาณสี่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่ trillion ประมาณ หนึ่งจุดสาม trillion อ่ะ หนึ่งจุดสาม trillion หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญเนี่ยประกาศเมื่อปีที่แล้ว แต่การซื้อเนี่ยมันจะมาซื้อต่อเนื่องในปีนี้ แล้วเขาคำนวณแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้วงเงินตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ปีหน้า นั่นหมายความปีหน้าเนี่ยมันก็จะมีวงเงินการซื้อหุ้นคืน ทั้งๆที่หุ้นแม่งก็แพงอยู่แล้วเนี่ย สูงถึง หนึ่งล้านล้านเหรียญที่จะเข้าตลาดในปีหน้า อันนี้จะเป็นอันนึงที่กำลังจะบอกว่าหุ้นมันไม่ลงก็ได้นะ เออ ฟองอาจจะไม่จำเป็นต้องแตกในปีหน้าก็ได้ จะแตกปีไหนไม่รู้ แต่อาจจะไม่ใช่ปีหน้าก็ได้นะ นะครับ